Honda Civic FC นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปปี สิบเจ็ด สีเทาสวยๆแบบนี้นะครับรถเพิ่งเข้ามานะ FC ท่านใดที่กำลังมองหา Civic ไว้ใช้งานก่อนสงกรานต์นี้นะครับนะดูรายละเอียดในคลิปจบ หรือว่ายังดูไม่จบนะครับติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลย รีบจองได้เลยรถยังว่างอยู่นะครับค่าตัวรายละเอียดเลขไมล์นะครับ อยู่ในคลิปนี้เลย รับชมคลิปเต็มได้เลย สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับไจ๋ธอร์ออโต้นะครับนะวันนี้เราอยู่สำนักงานใหญ่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับนะท่านใดสนใจรถคันไหนนะครับ มีเวลาอีกหนึ่งเดือนนะครับที่จะหารถกลับบ้านสงกรานต์นี้เนี่ยติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะครับหรือแอดไลน์หาผมได้เลยนะสำหรับคันอยู่ด้านหน้าผมนี้รถสวยสปอร์ตซีดานนะครับขวัญใจวัยรุ่น FC ขวัญใจวัยรุ่น Civic นะครับนะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับตัวท็อปปี สิบเจ็ด นะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะคันนี้ค่าตัวอยู่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับนะแล้วก็ไมล์อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลนะครับนะมีรายละเอียดภายในภายนอกด้านด้านในนะครับน่าใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์ไฟ daytime เห็นไหมครับนะไฟ daytime มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างด้วย แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าหน้ากระจังด้านหน้าตัวโลโก้ได้เป็นโครเมียมเลยนะครับคันนี้เป็นสีเทานะฮะฝากระโปรงครับเป็นสันเป็นเหลี่ยมเลยครับเงาวับสวยๆเลยนะครับไฟหน้าด้านหน้าสวยมากนะครับนี่ผมสตาร์ทไว้อยู่นะสตาร์ทไว้อยู่นะครับนะคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับนะยังว่างอยู่นะยังว่างอยู่ด้วยนะมาดูในส่วนของตัวล้อนะครับนะได้เป็นล้อ two-tone ดำปัดเงานะครับขอบ สิบหก นะยาง Bridgestone ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับใช้ได้ยาวๆเลยนะใช้ได้ยาวๆเลย แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับนะอยู่ตรงกระจกมองข้างด้วยกระจกมองข้างพับไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยวด้วยนะครับสวยเลย ตัวด้านข้างนะครับนะเป็นสันเป็นเหลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะถือว่าสภาพสมบูรณ์มากนะสภาพสวยมากกระจกมองข้างได้พับไฟฟ้าแล้วก็กุญแจเป็น smart keyless นะครับที่เปิดเป็น smart entry แล้วก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับเป็นโครเมียมด้วยเปิดเข้ามาภายในฝั่งด้านซ้ายนะครับฝั่งด้านข้างคนขับนะเป็นสีดำนะครับภายในเป็นสีดำเดี๋ยวมาดูที่ตัวน็อตกันเลยนะครับตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับมีรอย mark รอยแต้มสีนะครับรอย mark รอยแต้มสีครบเลย แล้วก็เสา B นะครับเสา B อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีถอดไม่มีแกะเป็นเพจนะครับนะยังอยู่ครบนะครับดูภายในนิดนึงนะครับตัวภายในนะครับภายในเป็นสีดำนะครับนะภายในเป็นสีดำนะเดี๋ยวเปิดนิดนึงภายในเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะทรงสปอร์ตสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะรายละเอียดด้านนอกประมาณนี้นะครับนะรอยเม็ดอาร์คเดิมนะครับนะแกะแทบไม่ออกเลยแข็งมากเหนียวมากนะครับนะดูด้านหลังนิดนึงนะครับนะดูตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับดูเสา B นะครับเสา บี และดูด้านหลังกว้างมากนะครับนะสะอาดสะอ้านสวยนะครับนะกว้างนั่งกันได้สบายเลยนะครับไปกันห้าคนก็สบายมีที่พักแขนให้ นะครับไปกันสี่ห้าคนสบายเลยนะครับ นะกระจกมองกระจกอ่ะได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ นะตัวนี้รองรับ อี แปดห้า เรียบร้อย นะครับนะแล้วก็กระจกด้านหลังนะครับเป็นตามแบบปั๊มส้ม นะครับ นะไฟท้ายเป็นรูปตัว C นะครับไฟท้ายสวยมาก นะไฟท้ายตรงรุ่นเลยแล้วก็ iVTEC นะครับ Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด แล้วก็ตัวไฟทับทิมด้านหลังสองจุดนะครับซ้ายขวาเลยนะครับไฟทับทิมด้านหลังสองจุดซ้ายขวา นะครับนะตัวโลโก้เป็นโครเมียมนะไฟท้ายนะครับนะตรงนี้จะได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะแล้วก็มี ไฟเลี้ยวฮาโลเจน นะครับเปิดขึ้นมานะครับนี่ ตรงนี้เปิดฝาด้านท้ายนะครับ นะมีรอยมาร์กรอยแต้มสีครบเลยนะฝากระโปรงรอยเม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่างๆนะครับตัวน้องตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับนะฝากระโปรง นะครับนะยังอยู่ในภาพที่สมบูรณ์นะครับตัวรางน้ำนะครับนะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับรอยเชื่อมเดิมทั้งหมดซ้ายขวาเลย นะครับนะเดิมทั้งหมดซ้ายขวาเลยได้ดูด้านในกว้างมากนะมียางอะไหล่ให้มีแม่ลงแม่แรงนะครับตัวโครงถังนะครับ รอยซีล นะครับ นะเดิมเลยสวยๆเลยใสๆเลยนะครับ นะนี่ดูด้านบน นะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับด้านหลังกว้างมากเก็บของได้เยอะมากนะครับสำหรับ Civic นะเครื่อง อ่ามีกล้องมองด้านหลังให้ด้วยนะนะเครื่อง หนึ่งจุดแปด มีไฟ อ่าไฟเบรกดวงที่สาม นะเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับนะ หนึ่งจุดแปด ก็เพียงพอแล้วนะครับนะ iVTEC นะครับเทคเปิดโลกเปลี่ยนแน่นอนคันนี้ นะครับเป็นรถ ยอดฮิตอีกหนึ่งคันนะครับที่คนหาใช้เยอะมากนะครับสำหรับวัยรุ่น Civic นี่จะต้องมีคันนี้ด้วยนะเพราะว่า ตามท้องตลาดนี่เห็นขี่กันเยอะมากนะครับตามถนนถนนนะคันนี้ ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ หมื่น นะครับสามารถเครดิตดีฟรีดาวน์ขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับขอดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วย นะครับโหแอร์เย็นมากนะครับดูเบาะนั่งสบายมากนะครับ นะขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายตรงเท้า นะครับนะนั่งได้สบายเลย เงียบมาก นะครับเงียบมากจริง นะแล้วก็มีไฟเบรก ให้ นะครับ ด้านหลังให้ครบหมดนะครับนะกว้างมากนะ นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน นะครับ นะเดี๋ยวดูฝั่งคนขับ ฝั่งคนขับบ้างนะตัวลงตัวน็อตนะครับนะไม่มีถอดไม่มีแกะเลยมีรอยมาร์กรอยแต้มสีครบ นะครับ นะเดี๋ยวมาดูเสา บี ฝั่งคนขับนะครับตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลย นะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย นะแล้วตัวเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าด้วยนะ นี่ นะครับปรับปรับได้นะครับ ปุ่มเป็นปุ่ม push start เรียบร้อยนะครับหรือ engine start นะครับกระจกนะครับกระจกฝั่งคนขับกับข้างคนขับนี่ปรับขึ้นลงออโต้นะครับแล้วก็พับไฟพับไฟฟ้านะครับเป็นกระจกพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับองศากระจกได้นะครับนี่ปุ่ม start อยู่ตรงนี้ นะครับมีโหมดการลื่นไหลนะครับพวงมาลัย full multifunction เลยนะครับมี cruise control นะครับนะครบเลย นะสวยมากนะคันนี้ นะอ่าเดี๋ยวดูเลขไมล์นิดนึงนะเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดกิโล นะครับ นะก็ถือว่าเป็น รถที่ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคัน นะครับนะได้เป็นจอทัชสกรีนนะครับจอเดิมโรงงานนะนะครับแล้วเป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ นะครับมีที่วางของตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเบรก เบรกโฮนะครับเบรกมือไฟฟ้าโหมด econ นะครับโหมดประหยัดพลังงานอีกหนึ่งโหมดนะครับนะไฟฉุกเฉินนะครับนะไฟด้านบนใช้งานได้ปกติเลย นะครับ อ่ะนี่ ประมาณนี้นะครับได้ดูตรงคอนโซลตรงกลางนะครับมีที่ชาร์จด้านล่างนี้ นะครับนะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ยู เอส บี นะครับ นะ power outlet นะครับมาสามารถวางของตรงนี้แล้วสามารถทะลุขึ้นมานี่ได้ด้วยนะช่องอยู่นี่ นี่เอาของเอาโทรศัพท์วางไว้นี่ก็ได้แล้วชาร์จด้านล่าง นะครับนะคอนโซลตรงกลางถือว่าสวยมากนะนะครับ นายกสูงขึ้นมาอย่างนี้เลยมีที่วางแก้วเก็บของนะครับนายกสูงขึ้นมากั้นตรงกลางแบบนี้เลย นะครับถือว่าทรงสปอร์ต สวยๆเลย นะตรงนี้ก็สวยมาก นะครับ นี่ เก็บของได้ปกติเลยนี่ผมสตาร์ทไว้นานแล้วนะนะครับสตาร์ทไว้นานมากแอร์เย็นมากนะครับ นะคันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ นะสำหรับใครขวัญใจ Civic นะขวัญใจ Civic นะเดี๋ยวผม โอ้โหดู นะครับนะ นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนิดหนึ่งนะครับนะในตัวห้องเครื่อง นะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องดูนิดหนึ่ง โอ้โหร้อนจีเลย ร้อนจีเลย อ่ะ นะครับนะในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับนะฝากระโปรงนะครับมาดูที่ฝากระโปรงกันเลยนะครับได้ฝากระโปรงนะฝากระโปรงแท้เดิม นะครับเดิมโรงงานเลยนะตัวโครงสร้างด้านขวานะครับแก้มรถด้านขวาฝั่งคนขับนะครับไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะตัวน็อตไม่มีขยับเลย นะครับรอยซีลต่างๆรอยเม็ดอาร์คนะครับรอยเชื่อมต่างๆเดิมโรงงานทั้งหมด นะครับมีรอย mark รอยแต้มสีครบนะครับตามตัวน็อตต่างๆนะดูห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับนะห้องเครื่องแห้งๆเลยนะ นะครับสวยมาก นะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับไมล์แสนสามเท่านั้นนะครับนะดูตัวน็อตภายในนะดูตัวน็อต ดูตัวน็อตที่ด้านหน้าตัวล็อกฝากระโปรงนะครับมีรอย mark รอยแต้มสีครบเลย นะรอย mark รอยแต้มสีต่างๆนะครับครบเลย มาดูฝั่งซ้ายนะครับฝั่งข้างคนขับบ้างนะครับตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะ นะครับนะรอยเชื่อมรอยเม็ดไอต่างๆนะครับหัวเบ้าโช้คนะครับตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับนะรอยเชื่อมรอยเม็ดอาร์ค นะครับ เดิมโรงงานเลยมาดูฝั่งซ้ายนะครับตัวน็อตไม่มีขยับ นะครับตัวน็อตไม่มีขยับสภาพสมบูรณ์มาก นะครับนะนี่ดูรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสภาพสมบูรณ์เลย นะห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลย นะครับใครสนใจนะครับสนใจ Civic นะครับนะดูฝากระโปรงก่อน นะฝากระโปรงก็ฝากระโปรงแท้เดิมนะครับนะได้ฝากระโปรงแท้เดิมเลย นะไม่มีถอดไม่มีขยับเลย นะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับต่างๆนะครับร่องต่างๆนะครับ นะสวยนะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะใครสนใจก็มาดูรถได้นะครับที่ทออโต้นะครับติดต่อผมได้เลยใจทออโต้นะครับ เซลล์ใจ นะครับติดต่อผมมาได้เลย นะคันนี้ยังว่างอยู่นะครับใครหา Honda Civic นะครับ เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ไว้ใช้งาน นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ด้านบนนะครับหรือแอดไลน์หาผมได้เลย นะครับเบอร์ด้านบน นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะคันนี้ค่าตัว ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับนะใครสนใจนะครับนะติดต่อที่เบอร์ด้านบนนะครับนะมาดูรถได้ทุกวันนะครับเราเปิดทุกวันนะเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะบริษัททออโต้ นะครับนะสำหรับวันนี้ผมใจทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ